มีโอกาสเข้าถึงพระนิพพาน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าว่าท่านทั้งหลายคิดอย่างนี้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ประมาทในชีวิตของท่านเกินไป ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาจะหาว่าเราหมิ่นประมาทว่าดูถูกดูหมิ่นเกินไป เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนา มีความเลื่อมใสในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่มีความรู้สึกอย่างนี้ แสดงว่าท่านทั้งหลายสร้างความดีไว้ไม่น้อย การสั่งสมความดีสั่งสมบารมีของท่านมีมากแล้ว จึงได้มีใจศรัทธาในศาสนาขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่จะมั่นใจในความดีเดิม ที่ท่านมีอยู่ พระที่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าคนที่จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้นั้น ต้องเป็นผู้มีบารมีเต็ม คำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจ คือสร้างกำลังใจให้เต็มในด้านของความดี ฉะนั้นบารมีจึงชื่อว่าเป็นการสร้างเสริมได้ ถ้าจะกล่าวว่าถ้ามีบารมีเก่าดีไม่พอ แต่ความจริงถ้าเราดีไม่พอเราก็เกิดมาพบพระพุทธศาสนาไม่ได้ หรือว่าพบได้แต่ว่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาไม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านทั้งหลาย จงวางใจในความดีของตน ว่าเราจะรับสมบัติขององค์สมเด็จพระทศพลที่เรียกกันว่าพระนิพพานไม่ได้แน่นอน ท่านทั้งหลายจะได้มีความเลื่อมใสในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จุดแรกจะไม่ขอพูดจุดสูงนัก เราจะมาขอยันกันแค่พระโสดาบันก่อน เพราะอะไรเพราะว่าเป็นหัวหาดสำคัญ ถ้าเรายึดความเป็นพระโสดาบันได้ อย่างอื่นเป็นของไม่ยาก เพราะยังไงยังไงเราก็ไม่ตกนรกเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราจะเกิดหมุนกันอยู่แค่มนุษย์เทวดาหรือพรหมเท่านั้น และระยะการเวลาที่จะเกิดก็มีขอบเขตจำกัด ถ้าบารมีของเราอ่อนไปหน่อยคือกำลังใจอ่อนไปหน่อยเราก็เกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติสลับกับเทวดาหรือพรหม เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม เมื่อถึงเวลาเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไปพักที่เทวดาหรือพรหมอย่างนี้7 วาระ ก็เป็นของไม่หนักนักถึงพระนิพพาน ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางมีความเข้มข้นพอสมควร แล้วก็หมุนวนมาเกิดเป็นมนุษย์อีก3 ครั้ง ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งจริงๆเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีก1 ครั้ง และท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณธรรมที่พระโสดาบันทรงไว้ได้คือเคารพในพระรัตนตรัยมั่นคง และก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ ทรงศีลห้าไม่ได้เป็นปกติ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่หนักเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ได้กล่าวมาแล้วว่าการที่จะทรงศีลห้าได้เราต้องมีเมตตากับกรุณา ความรักกับความสงสาร หรือว่ามีหิริและโอตตัปปะ การอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่ว เอาอย่างไหนก็ได้เอาอย่างเบาก็ใช้เมตตากรุณา ถ้าเอาอย่างละเอียดก็ใช้หิริละโอตตัปปะ แต่ว่าพื้นฐานจริงๆที่เราจะทรงศีลได้ก็อาศัยเมตตากับกรุณาสองประการ นี่เป็นพื้นฐานใหญ่ที่เราจะทิ้งไปไม่ได้ ต้องทรงไว้ตลอดกาลตลอดสมัย ถ้ามีเมตตาแล้วเราจะทรงศีลได้ยังไง อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะสงสัย สำหรับพระเณร แต่ผมไม่ห่วงใย เรื่องศีล เพราะท่านเป็นผู้ทรงศีลอยู่แล้วต้องดูสิกขาบทให้ครบถ้วน ท่านจะเอาอย่างฆราวาสไม่ได้ หากว่าท่านมีสิกขาบทปฏิบัติได้ไม่ครบถ้วนท่านก็หวังไปนรก เขาได้โปรดรู้ตัวว่าท่านทั้งหลายเป็นปูชนียบุคคล อย่าทำตนอย่างฆราวาสไม่ได้ ถ้าทำตนเยี่ยงฆราวาสเพียงนิดเดียวคือว่าฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหารเรปริกูลสัญญา หรือว่าเวลาที่ท่านจะแต่งตัวจะครองผ้าหวังในความสวยงามแค่นี้ท่านลงนรกแล้ว จงอย่าลืมว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ต้องมีจิตใจเรียบร้อยตามพระธรรมคำสั่งสอนและพระธรรมวินัย ที่บุคคลที่จะห่วงใยเรื่องศีลก็มีอยู่ฆราวาสเท่านั้น แต่ว่าถ้าพระเณร บกพร่องในศีลก็ถือว่าเลวมากเกินไปไม่น่าสงสาร ขอให้ท่านทั้งหลายรู้ตัวของท่านไว้เมื่อศึกษาในพระธรรมวินัยให้มันครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวินัยอย่าเมามันในโลกธรรม เป็นพระเป็นเณรต้องตัดโลกธรรมให้พ้นไป ต้องรู้ตัวว่าเวลานี้เราไม่ใช่ชาวโลก ในเวลาที่เรายังไม่บวชเราต้องไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ญาติผู้ใหญ่ เราบวชเข้ามาในนาทีแรกพ่อแม่ไหว้เรา ต้องถือว่าเราไม่ใช่ชาวโลกอย่าเมาในลาภยศถึงเสริญสุข ถ้ามีความพอใจในลาภยศถึงเสริญสุขก็แสดงว่าท่านลงนรกแบบสบาย ไม่ต้องห่วงใยว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกนานนักหนากว่าจะโผล่มาเป็นมนุษย์ จงจำไว้ให้ดี รู้จักตัวเข้าไว้จำพระบาลีว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนได้ตนเองเตือนเข้าไว้ว่าเวลานี้เราไม่ใช่ชาวโลก เราพ้นจากความเป็นชาวโลกแล้ว บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ใครก็มาปรึกษาหารือจะได้ลาภสักการะ ได้รับความอุปการะจากบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องทำตนในสมควรแก่บุคคลผู้มีคุณ เอาความดีสนองคุณชาวบ้านเขา ที่เขาเลี้ยงเราให้มีความสุขให้ทรงชีวิตอยู่ได้ ชาวบ้านก็ลงทุนเป็นแสนเป็นล้านมาสร้างสถานที่อยู่ให้ เสื้อผ้ายารักษาโรค ทั้งการบริโภคเราได้จากชาวบ้านทั้งหมด ฉะนั้นขอทุกท่านจงอย่าทรยศในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าเอาเครื่องหมายคือผ้ากาสาวพัสเป็นหลอกชาวบ้านเขา จงอย่าติดในลาภในยศในสรรเสริญสุข ลาภเกิดขึ้นรับได้ยศมีขึ้นรับได้แต่ว่าอย่าเมาในลาภในยศ ทำลาภให้มีประโยชน์แก่สาธารณชน เงินทองเข้าของที่ชาวบ้านบำเพ็ญกุศลจงอย่าคิดว่าเป็นของเราแต่ผู้เดียว เมื่อเหลือจากกินจากใช้ในฐานะสมควรจะสมณะบริโภค ต้องสมควรนะ เอาไปใช้ในที่ไม่สมควรลงนรก นอกจากนั้นเอาไปใช้ในส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมด อย่าให้เป็นสมบัติติดตัว เท่านี้พอประคองตัวได้ สรรเสริญนินทาใดๆอย่าไปสนใจ สนใจอย่างเดียวคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต้องมีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่นตลอดเวลา มีวิปัสสนาญาณคือรู้ตามกฎของความเป็นจริงไว้เสมอ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ควรรีบสึกออกไปจากนอกเขตของพุทธศาสนา อย่ามาดูอยู่ถ่วงใจทำลายความดีของพระพุทธเจ้า ทำลายความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่สำหรับท่านพุทธบริษัทหรือว่าโยคาวจรที่เป็นฆราวาส มาว่ากันว่าทำไมจะเมตตากรุณาทั้งสองประการจะสามารถทรงศีลไม่ได้ มีคำว่าศีลแปลว่าปกติ จำไม่ดีนะ เพราะเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ต้องมีประจำใจตลอดเวลา วันทั้งวันที่เรายังลืมตาอยู่มีความรู้สึก ให้นึกไว้เสมอว่าเราจะเป็นคนมีเมตตา เราจะมีกรุณาเมตตาคือความ เราจะรักในคนและสัตว์อื่นเสมอด้วยตัวของเรา เราจะสงสารบุคคลและสัตว์อื่นเสมอด้วยตัวของเรา แต่ถ้าว่าผู้กระตามความจริงแล้วพระอริยเจ้า มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ท่านรักคนอื่นและสัตว์อื่นยิ่งกว่าตัวของท่าน เพราะก่อนที่เราจะรักคนอื่นสัตว์อื่นเราต้องรักตัวของเราก่อน ก่อนที่เราจะช่วยใครเราช่วยตัวของเราก่อน ถ้าเราไม่มีกำลัง เราก็ไม่สามารถจะอุ้มใครได้ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด เราเองพระก็ดีเณรก็ดีฆราวาสก็ตาม ช่วยตัวเองเสียก่อนให้เป็นผู้มีความดีตามสมควร อันดับแรกช่วยตัวเองเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์ก็ชื่อว่าเรามีความเคารพในพระพุทธธรรมพระสงฆ์มั่นคง เมื่อก่อนเราจะรักษาศีลสมาทานศีลแล้วกล่าวว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และพระก็บอกที่พึ่งให้แก่เราคือให้สมาทานศีลห้าประการ ให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดปดมดเท็จ งด เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย ห้ารายการนี้จัดว่าเป็นศีลศีลแปลว่าปกติ อันนี้ถ้าว่าเราเป็นคนมีความรักมีความสงสาร นึกตามไปด้วยนะ ตามไปด้วยอันดับต้นนี่ไม่ยากนัก ถ้าเรามีความรักมีความสงสารเราจะฆ่าเขาได้ไหม จะเอาเหตุผลอะไรมาฆ่าคนที่เรารักและสัตว์ที่เรารัก หรือว่าคนที่เราสงสารและสัตว์ที่สงสาร นี่เป็นอันว่าเราฆ่าเขาไม่ได้เราทำร้ายเขาไม่ได้ นี่การลักขโมยก็เหมือนกัน เราจะลักจะขโมยจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น ถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารในเขา เราจะทำได้ไหม คิดด้วยดี ถ้าเขาฆ่าเราตายก็คิดว่าลูกของเราเมียของเราผัวของเรา ที่พึ่งพาอาศัยเราอยู่เขาจะลำบากเพียงใด และชีวิตของเราเราเองก็ไม่อยากให้ใครเขาฆ่า แล้วเราจะฆ่าเขาได้ยังไง ทรัพย์สินทั้งหลายก็เหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครเข้ามาลักมาขโมยทรัพย์สินของเรา เพราะอะไรเพราะเรามีความปรารถนาต้องการจะใช้ ตอนนี้ถ้าบุคคลหมดใดหรือสัตว์ผู้ใดก็ตามมีทรัพย์สินอยู่ เรามีความรักเรามีความสงสาร แล้วเราจะลักขโมยเขาได้ไหม คนที่เรารักคนที่เราสงสารนั้นเรามีความปรารถนาอย่างเดียวจะเกื้อกูลให้เขามีความสุข แล้วใครจะมีกำลังใจกล้าลักกล้าขโมยเขา เรื่องความรักก็เหมือนกันคนที่เขารัก สามีภรรยาเป็นที่รัก บุตรธิดาบุคคลเนื่องในเขาข้าทาสหญิงชายและคนเนื่องถึงกัน ญาติผู้น้อยญาติผู้ใหญ่เป็นที่รักของเรา เราอยากให้ใครมาล่วงเกินไหม มาทำลายความรู้สึกในด้านกามารมณ์ จะยื้อแย่งความรัก เราไม่ต้องการ แต่ถ้าว่า เมื่อเราไม่ต้องการแล้วถ้าเรามีความรักเรามีความสงสาร เราจะต้องการทำอย่างนี้กับคนอื่นไหม มันก็มีบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่เป็นอันว่าเรามีเมตตากับกรุณาสองอัน สองประการ เราก็จะทรงศีลไม่ได้มาในศีลข้อที่สี่ การโกหกมดเท็จนี่ก็พูดเฉพาะคนที่เราไม่รักไม่สงสารนั้น นี้ความรักความสงสารนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ให้แผ่เมตตาไปในทิศทั้งปวงคือทั่วจักรวาล เราจะรักเราจะสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอด้วยเรา เมื่อเรารักเราสงสารแล้วเราจะไปนั่งโกหกมดเท็จกับเขาได้หรือเปล่า ก็เป็นอันว่าไม่ได้เหมือนกัน และข้อต่อไปข้อสุดท้ายการดื่มสุราเมรัย การดื่มสุราเมรัยนี่สร้างความชั่วให้แก่ใจมาก คืออยู่ในลักษณะของความประมาท พูดกันง่ายๆคือทำใจให้เป็นใจของคนบ้า ไม่ใช่ใจของคนดีเมามากๆแล้วลืมตัวลืมฐานะของตัว บางทีลืมรู้จักพ่อรู้จักแม่ถ้าพ่อตีแม่ก็ได้ หรือบางราย ก็สามารถจะจำลูกจำเมียไม่ได้ กิริยาใดๆที่เป็นความชั่ว เป็นความหยาบคายที่ปกติเราไม่เมาทำไม่ได้ แต่ว่าพอเมาเข้าไปแล้วทำได้ทุกอย่าง นี่การดื่มสุราเมรัยจึงชื่อว่าไม่สงสารตัวไม่รักตัว ไม่สงสารญาติหรือบุคคลผู้เนื่องถึงกันหรือรักญาติบุคคลที่เนื่องถึงกัน ถ้าเมาแล้วไปทำร้ายชาวบ้านเขาก็ชื่อว่าไม่รักไม่สงสารคนและสัตว์ทั้งปวง นี่ละบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย เรามีเมตตากรุณาสองประการ เราก็ทรงศีลไม่ได้ อารมณ์เมตตากรุณานี้องค์สมเด็จพระจินสีบอกว่าต้องใช้ทุกอารมณ์ของจิตที่มีอยู่ หมายความว่ากำลังลืมตาอยู่เพียงใดเราจะมีเมตตาความรักกรุณาสงสารเป็นปกติ ถ้ามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วศีลจะทรงตัวอยู่ได้แบบสบาย การบกพร่องของศีลจะไม่มีอะไรปรากฏ และยิ่งไปกว่านั้นเราก็จะมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตมากขึ้น เพราะอะไรเพราะเรามีศีลเข้าเรามีเมตตากรุณาทั้งสองประการ เราก็ไม่ฆ่าใครเขา เราไม่ทำร้ายเขาแทนที่จะเป็นศัตรูเรากลายเป็นมิตรคิดแต่สงเคราะห์เขาอยู่ตลอดเวลา และคนประเภทนี้จะหาความทุกข์ใจได้น้อยเต็มที จะไปไหนก็เป็นที่รักของคนและสัตว์ทั้งหมดเพราะเราไม่เป็นศัตรูของใคร มีแต่ความเป็นมิตรคิดจะสงเคราะห์ให้มีความสุข เห็นผลหรือยัง ว่าเมตตากรุณาทั้งสองรายการนี้มีประโยชน์อย่างนี้ รายการที่สองในเมื่อเราไม่ลักไม่ขโมยเขา นอกจากไม่ลักไม่ขโมยแล้วยังหาทางเกื้อกูลให้เขามีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงสงเคราะห์ได้ คือแจกจ่ายวัตถุเป็นทานให้ ตามกำลังใจที่มีอยู่หรือตามกำลังทรัพย์ที่มีอยู่ ในอย่างนี้จะชื่อว่าเราเป็นผู้สร้างศัตรูหรือสร้างความเป็นมิตร เราก็จะมีมิตรไม่มีศัตรูความเป็นอยู่ของเราก็เป็นสุข จะไปไหนก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายทั่วไป เมื่อเราเป็นที่รักของคนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมากเท่าไรเราก็มีความสุขกายสุขใจมากเท่านั้น นี่อาศัยอะไรอาศัยเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ นี่มาถึงข้อที่สามเราไม่ยื้อแย่งความรักเขา จะมีอะไรมาเป็นศัตรู ว่ากันอย่างง่ายๆเราก็ไม่มีเราไม่โกหกมดเท็จใครใครเขาจะเกลียดน้ำหน้าเราล่ะ จะมีแต่คนรักเพราะเราเป็นคนมีความสัตย์ความจริง เราไม่เป็นคนเมาไม้มาทำลายความสุขของผู้คนอื่นด้วยอำนาจสุราและเมรัย ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยอำนาจของธรรมปีติมีความสุขทุกประการ นี่ระบรรดาพโยคาวจรทุกท่าน จะเป็นฆราวาสหรือพระเณรก็ตาม ขณะใดหากว่าท่านขาดเมตตาความ กรุณาความสงสารจงทราบว่า ขณะนั้นกำลังใจของท่านกำลังพาท่านไปสู่อบายภูมิ เธอไปเกิดในนรกบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ก็มีอาการคล้ายกับเหมือนกับอยู่ในนรก เพราะว่าจะไปไหนก็มีแต่ศัตรูรอบด้านหาความสุขกายสุขใจไม่ได้ ขณะใดที่จิตใจของท่านมีเมตตาปราณี ทั้งสองรายการนี้ประจำใจก็ชื่อว่าท่านกำลังอยู่ในสวรรค์คือความสุข นี่หากว่าท่านคิดอย่างนี้ได้เป็นปกติ ท่านก็จะทรงความเป็นพระโสดาบันไม่ได้ แต่ถ้าว่ากำลังใจมันยังไม่ทรง ก็ยังมีส่วนประสงค์ตั้งเป็นเกณฑ์ไว้อีกจุดหนึ่ง คือถือความตายเป็นอารมณ์ และจะพูดต่อไปในการข้างหน้าสำหรับวันนี้นะ การอธิบายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เวลาที่จะพูดใกล้จะหมด หลังจากบรรดาท่านทั้งหลายได้ฟังคำพูดนี้จบไปแล้ว เวลาท่านฟังขอได้โปรดช่วยคิดตามไปด้วย จงนึกว่านี่เราต้องการความเป็นพระโสดาบัน แล้วก็คิดไปในใจพิจารณาไปด้วยว่านี่เราเป็นได้หรือยัง กำลังใจของเรามั่นคงแล้วหรือยังตามถ้อยคำที่พูดนี้ แล้วคิดไปดูอีกทีว่าเราเกิดเนี่ยเราจะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหม ถ้าเราจะต้องตายก่อนจะตายเนี่ยเราควรจะเป็นคนดีและเป็นคนเลว ถ้าเราเป็นคนดีเวลาตายเป็นผีก็เป็นผีดี เพราะความดีมันติดไป ถ้าเราเป็นคนเลวเวลาตายไปแล้วเป็นผีก็เป็นผีเลวเพราะความเลวมันติดไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่ตายนี่มันตายแต่กายแต่ใจไม่ได้ตายด้วย ความดีและความเลวมันเกาะที่ใจใจถึงไหนมันก็ไปถึงนั่น เพื่อทรงคุณงามความดีของท่านไว้ขอบรรดาท่านหลายตั้งใจทรงสติสัมปชัญญะ คือพยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หลังจากฟังคำพูดเสร็จแล้ว ในขณะที่จะพูดอยู่ ถ้าทำไว้อย่างนั้นด้วยก็ยิ่งดี สติความระลึกนึกเข้าไว้สัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัว นี่ถ้าปล่อยตามธรรมดามันจะล่องลอยไปตามกำลังของมัน หากว่าเราควบคุมกำลังลมเข้าไว้รู้ลมเข้าลมออกก็ลมเป็นของละเอียด มันมีความกระทบเบาแต่ถ้าว่าเรามีความมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์จะรู้สึกว่ามันกระทบหนัก เราพยายามจับให้ใจเข้าลมให้ใจออกให้รู้อยู่ เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก รักษาอารมณ์แบบนี้ให้สบาย และก็มาใคร่ครวญตามความคำแนะนำที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น เมื่อจิตใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพระโยคาวจรทั้งหลาย รู้สึกว่ากระสับกระส่ายมีอารมณ์อื่นเข้ามากวนใจ จงทิ้งอารมณ์การพิจารณาและใคร่ครวญเสีย หันเข้ามาจับลมหายใจให้จิตตรงอยู่ และการจับลมหายใจเข้าออกไม่ต้องภาวนา ถ้าอารมณ์จิตมันฟุ้งซ่านอย่าไปภาวนา ถ้าภาวนาเข้ามันจะชวนฟุ้งซ่านใหญ่การลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการระงับการฟุ้งซ่านของจิต ฉะนั้นในขณะที่จิตมันฟุ้งซ่านถ้าเรามาจับลมหายใจเข้าหายใจออกก็ไม่ต้องภาวนาด้วย หรือไม่ต้องพิจารณาด้วย ถ้าไปพิจารณาและภาวนาเข้ามันซ่านใหญ่ จิตใจจะไม่สงบตามความประสงค์ ถ้าจิตใจของเราสงบจากอารมณ์ภายนอกจิตก็จะทรงสติสัมปชัญญะ จะทรงความเป็นผู้มีเมตตาและกรุณาทั้งสองประการไว้ได้ตามปกติ ฉะนั้นความเป็นพระโสดาบัน จึงเป็นของไม่ไกลจากบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ท่านทั้งหลายจงมั่นใจไว้ว่าความเป็นพระโสดาบันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่เราในฐานะที่มีความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องทำได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการแห่งการแนะนำก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรของท่าน